สวัสดีครับสมาชิกแฟนๆหมัดหมัดมวยมวยนะครับช่อง ทีเด็ดมวยหูนะครับกับเซียน วันลุมพินีนะครับประจำวันพฤหัสนะครับที่ 24 เดือนตุลาคม พ.ศ. 2567 นะช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยซุ้มเสียงไม่ค่อยดีเลยนะต้องขออภัยนิดอาจจะแหบ อาจจะแห้งสักนิดหนึ่งแต่ก็มั่นคงและก็มาตรฐานตัวจริงเสียงจริงนะครับ วันพฤหัสที่ 24 ตุลาคมนี้นะครับมีมวยทำการแข่งขันที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ มีการถ่ายทอดสดทางช่อง 2 for you 24 เวลา 18 ถึงเวลา 22 นาฬิกาโดยแบ่งเป็น 2 ช่วงด้วยกันช่วงแรก 18 ถึง 20 ช่วงหลังถ่ายทอดสดทางพายทีวี 2 ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่มครึ่งนะครับก่อนอื่นที่จะ ไปฟังทัศนวิจารณ์กันนะครับก็อยากจะฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับกดติดตามให้กำลังใจ กับผม และก็ทีมงานทุกๆท่านรวมถึงใครที่อยากจะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับ ช่องทีเด็ดมวยหูเนี่ยง่ายนิดเดียว4คำจำให้แม่นนะครับ @tdm9 นะครับหรือ tdm9 อย่าลืมใส่แอดข้างหน้านะครับเพียงแค่นี้ท่านก็สามารถที่จะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะครับรับข้อมูลทีเด็ดในทุกๆวันเลยแล้วก็เสริมด้วยข้อมูลต่างๆเอาไปประกอบการลงสนามในทุกๆวันได้เลยโดยอยู่ในกลุ่มเราเป็นครอบครัวเราโดยที่ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลย ฟรีฟรีฟรีนะครับอ่ะมาถึงช่วงเวลาสำคัญเลยนะครับ ไปที่คู่ที่1ของรายการนะครับศึก เพชรยินดีนะครับ บัลลังก์เพชรนักชกฝ่ายแดงนะครับวันนี้นะครับ บัลลังก์เพชร รถสวยจ่าเจต บัลลังก์เพชรออัจฉริยะนะครับวันนี้ชกกันที่น้ำหนัก105 ปอนด์จากนครศรีธรรมราชซ้อมอยู่บางแสนไฟขับอายุ15 ปีไปปล่อย53 กิโลกรัมสูง170 เซนติเมตรชกมาประมาณ70 ไฟนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเก๋าเกมนะเร็วออกได้ทั้ง2แข้งนะครับโดยเฉพาะวงในมีไล่แขนแล้วก็มีศอกค่อนข้างที่จะอันตรายเลย3ฟอร์มหลังก็มีชนะชยพล ชนะพายทองคำชนะน็อกเจ้าเสือดำทอแทนไทยวันนี้มาเจอกับนักมวยเก่งอีกหนึ่งตัวเลยนะครับตัวนี้ก็ถือว่าติดตาผมมากๆเลยนะครับของรัชพล เกียรติเอราวัณนะครับคือเจ้าบิ๊กบอสละนอง มวยไทยนะครับหรือบิ๊กบอสสิทธิ์สอนศิลป์ หรือบิ๊กบอสสิทธิ์เอราวัณ105 ปอนด์นะครับซ้อมที่ละนองมวยไทยอายุ 17 ปีรุ่นพี่นะครับไปปล่อยก็54 กิโลกรัมน้ำหนักจะมากกว่า 1 กิโลนะครับสูง 167 นะครับชกมาประมาณ 40 ไฟต์นะเป็นมวยฝีมือครบเครื่อง นะครับไว นอกได้ในดีแล้วประกบไว้ถูกคู่มากเลยฟอร์มหลังนี้ก็ชนะเพชรพอเพียง เสมอเจ้าเยี่ยมยศแล้วก็ล่าสุดนี้มาแพ้เจ้ายอดเยี่ยมปอมงคลอินที่อ้อมน้อยวันนั้นต่อยพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมานี่เราปลาร้าเดือดเลยอะนะครับแต่วันนั้นแพ้สภาพแพ้ตัวใหญ่วันนี้มาเจอกันใหม่นะครับวันนี้ผมออกไปที่เจ้าบัลลังก์เพชรนะช่วงนี้ หน้าเสือข้อค่ายของบางแสนไฟนี่เพิ่งสะดุดแพ้ตัวเดียวเองก็คือเจ้าซุปเปอร์ซับเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วไปที่บัลลังก์เพชรวันนี้จะชนะเจ้าบิ๊กบอสมาดูต่อยไว้2ไฟหลังเนี่ยนะครับเด็กน่าจะติดเรียนหรือเปล่าไม่รู้นะดูอ่อนเรี่ยวอ่อนแรงแต่3 ยกเบียดแน่อ่ะนะครับไปที่บัลลังก์เพชร คู่ที่2ของรายการดอกไม้ไฟบอลุ่งโลดนะครับดอกไม้ไฟรถสวยจ่าเจตสันติอุบล106 ปอนด์มวยจาก อุบลนะครับซ้อมสันติอุบล18 ปี52 กิโลกรัม160 เซนติเมตรชกมา70 กว่าไฟเป็นมวยเก๋าเข่าในล็อกรัดตีเหนียวนะครับหมัดต่อยท้องรุนแรงชนะสิงห์สุราชแพ้เจ้าเพชรทวีชัยแพ้เจ้าน้ำพุนะครับวันนั้นโดนท้องแล้วแก้ไขไม่ได้2ไฟหลังเนี่ยร่างกายใช้ไม่ได้เลยนะร่างกายไม่ดีเลยนะครับวันนี้มาเจอสิงห์สุราชออุดร หรือชื่อเดิมๆก็คือเจ้าเดชพระจันทร์หลังพระจันทร์แกลอรี่106 ปอนด์จากสุราษฎร์นางวันนี้ลงมาซ้อมเพชร40,000ละนะครับอายุ18 ปี ไปปล่อย52 กิโลกรัมเท่ากันเลยนะครับส่วนสูง166จะสูงกว่าด้วยนะครับ ชกมาก็60 กว่าไฟกระดูกไล่เลี่ย เรือนเคียงกันเลยนะครับมาซ้อมกับพี่วิทยาไม่ต้องห่วงหรอกถ้าซ้อมไม่ดีก็อยู่ไม่ได้นะครับฟอร์มหลังก็ชนะก้องธรณีบอลุงโลด แล้วก็มาแก้มือ แพ้ก้องธรณีให้ก้องธรณีแก้มือล่าสุดมาชนะเด่นเมืองจันทร์ปอมงคลอินคู่นี้เจอกันคู่ขี้สูสีนะครับวันนี้ผมมองว่าสิงห์สุราษฎร์หน้าเสือทีมงานพี่อุดรหน้าเสือทีมงานของ พี่วิทยาว่าน่าจะดีกว่าแต่คู่นี้รูปเกมการชกต้องพลิกไปพลิกมาแน่นอนนะครับยังออกไปที่ตัวชนะอย่างเจ้าสิงห์สุราษฎร์วันนี้ชอบมวยรูปร่างสูงยาวใหญ่กว่าเตะแล้วพับเตะแล้วคาทางมวยได้นะครับเป็นมวยซ้ายนะครับทางมวยซ้ายเห็นตัวก่อนแน่วันนี้ไปที่สิงห์สุราษฎร์ดีกว่าเจ้าดอกไม้ไฟ ที่เดินทางมาถึงคู่ที่ 3 ของรายการนะครับพลอยอภิชาติทอแทนไทย 126 ปอนด์นะครับจากโคราชซ้อมค่ายพี่อั๋นสุขุมวิทปัจจุบัน 17 ปี 63 กิโลกรัมน้ำหนักปล่อยสูง 176 เซนติเมตรชกมา 90 กว่าไฟต์นะครับเป็นมวยเข่าในเหนียวหนึบเลยแต่ชอบถอย ตีนหน้าก็ดีแต่ไม่ค่อยเตะเข่าในก็ดีแต่ชอบถอย นะครับฟอร์มหลังก็เสมอยอดพนมแล้วก็มาชนะเจ้าโลทองวันนั้นกระดูกดีกว่าเยอะเลยขนาดกระดูกดีกว่าเยอะยังชนะแค่2-1 เสียงอ่ะวันนี้มาเจอมวยเข่านะครับศิลธรรมจิตอาสาบางแก้ว 26 ปีจากพัทลุงซ้อมมราชภัฏจอมบึง 19 ปีน้ำหนักปล่อยๆน้อยกว่าชกมา 60 กว่าไฟต์ฟอร์มหลังก็แพ้ยอดพนมแล้วก็พลิกแพ้1พิชิตชอเชียงลำ ตั้งแต่มาอยู่กับ ทีมงานของมราชภัฏจอมบึงเนี่ย ร่างกายไม่ดีเลยเจ้าศิลธรรมแล้ววันนี้มาเจอกับมวยค่ายอย่างเจ้าอภิชาติเนี่ยพลอยอภิชาติเนี่ยอย่างนี้ เดชผมคาดว่าน่าจะไหลไป 3-2 7-4 นะมองว่าพลอยอภิชาติดีกว่าครับรูปร่างก็สูงกว่าเห็นเลยไปที่พลอยอภิชาติแต่เล่นแล้วต้องออกตัวนะเพราะบางครั้งทำได้ไม่ทำนะทำได้ไม่ทำ บทจะหยุดก็หยุดบทจะไม่เดินก็ไม่โดนก็อันตรายนิดหนึ่งนะครับต้องดูเกมกันชกนิดหนึ่งแต่เบื้องต้น ยังออกไปที่เจ้าพลอยอภิชาติทอแทนไทยนะครับวันนี้อ่ะมาถึงคู่เอกของรายการเลยเสียงไม่ค่อยมีวันนี้ต้องขออภัยสมาชิกด้วยนะครับ ตากฝนมาหลายวันเลยเสียงเสริงแห้งหมดเลยนะครับช่วงนี้ฝนฟ้าอากาศลงทุกวันเลยอ่ะ คู่สี่ของรายการเป็นการเจอกันระหว่างมวยซ้ายนะครับวออนุชา นะครับชายโทนวออนุชาซึ่งเป็นมวยรอบนะครับเป็นมวยรอบ CP นะ พัฒนชัย MTM Academy 123 ปอนด์เป็นนักชกจากอุบลแม่วันนี้อุบลโชว์หลายๆคนเลย18 ปี 60 กิโลกรัม 172 เซนติเมตรชกมา 60 กว่าไฟต์3ฟอร์มหลังแพ้วุฒิกรชนะปืนใหญ่แล้วก็พลิกแพ้น็อกปืนใหญ่หัวโดนคอสฝ่าหงายท้องเลยนะครับส่วนผู้ชกสายเลือดไฟเตอร์มวยไทย 123 ปอนด์นะจากบุรีรัมย์ตระกูลสิทธิ์โออ่ะอย่างที่บอกว่าตระกูลนี้แม่ง เก่งอยู่ที่ว่าสู้ไม่สู้กันนั่นเองอ่ะนะวันนี้ซ้อมอยู่ภูเก็ตนะลงมาอยู่กับ พ่อมั้งนะครับอายุ 19 ปี 61 กิโลกรัมสูง 168 เซนติเมตรชกมา 70 กว่าไฟต์นะเป็นมวยฝีมือนอกได้ในดีทีบตีนหน้าตีนหลังเก็บแล้วโต้แม่นแต่ข้างเชือกนะครับคู่นี้ใครจะเดินแค่นั้นเองนะครับชนะฟ้าประธานมวยซ้ายชนะ1เอราวัณวันนั้นได้แชมป์ช่องทูฟอร์ยูแล้วล่าสุดมาแพ้มหาสมุทรแพ้แบบแม่ แพ้แบบเจ็บกระดองใจอ่ะแพ้แบบไม่สู้เลยวันนั้นแพ้แบบสู้แบบ อ่อนและเหี่ยใจเลยวันนั้นนะครับวันนี้มาเจอกันก็ เป็นมวยที่ต้นร้ายทั้งคู่เลยแต่ปลายก็ตัวใครตัวมันนะครับผมดูการต่อยไฟหลังของสายเลือดเนี่ยนะครับผมดูแล้วใช้ไม่ได้เลยนะครับแต่ถ้ามาเทียบเกรดมวยชั้นมวยเบอร์มวยดีกว่าชายโทนแน่เอ้างวดนี้กัดฟันไปที่สายเลือดอีกไฟแล้วกันวันนี้จะชนะเจ้าชายโทนแล้วกันนะครับกัดฟันนะครับกัดฟันเล่นไปที่สายเลือดแล้วกันเอากระดูกการผ่านมวยนะครับ น่าจะเอาตัวรอดได้นะครับมวยตรงนี้ไม่ใช่มวยเดินให้เหนื่อยไม่ใช่มวยทำให้ ต้อง หายใจหอบแฮกๆผมว่าน่าจะเอาตัวรอดได้นะไปที่สายเลือดไฟเตอร์มวยไทยครับ อ่ะทีนี้มาคู่5นะครับก้อง <coughs> ธรณีบอลุงโลด นะครับหรือเจ้าแสงมนาเล็กซอแสงมนานะครับเป็นมวยฝีมือจัดสายเตะสายต่อย18ปี53กิโลกรัมสูง168เซนติเมตรชกมา60กว่าไฟต์ ฟอร์มหลังก็มีชนะสิงห์ตุลาชแล้วก็มาแพ้น็อกเจ้ามังกรเพชรวันนั้นแพ้กระดูกส่วนคู่ชกปลายฟ้ากวยบางคอแหลมนะครับ110เซน110ปอนด์นะครับจาก101ซ้อมสอแสงชัย18ปี54กิโลกรัมน้ำหนักปล่อยนะครับสูง167เซนติเมตรปานหัวตะเท่ากระดูกก็80กว่าไฟต์ชนะเพลงเอราวัณชนะเด่นสยามล่าสุดนี่ชิงแชมป์ นะครับพลาดแพ้น็อกเจ้าสายเพชรก้องธรณีมวยไทยคนนี้มองว่าเจ้าก้องธรณีวันนี้มองว่าจะแพ้เจ้าปลายฟ้ามองว่าเจ้าปลายฟ้าดีกว่านะครับ วันนี้ปลายฟ้าควยบางคอแหลมจะชนะก้องธรณีบอลุ่งโลดไปแบบสนุกคู่ขี้เลย เดินทางมาถึงคู่ที่6ของรายการนะครับ ชาติทวีทอแทนไทยวันนี้ไม่ได้ซ้อมอยู่กับพี่อั๋นนะครับซ้อมสจ จอยปาจิน นะครับสอนนารายอภิชาติมวยไทย134ปอนด์เป็นน้องชายของปืนใหญ่พอรักบุญจากหนองบัวนะครับปล่อยๆก็65กิโลกรัมสูง175เซนติเมตรชกมา100กว่าไฟต์งวดนี้ไม่ได้ซ้อมพี่อั๋นนะข่าวว่าไปซ้อมพีเคนะ ชนะน็อกเพชรโทชนะน็อก9กะลัดแพ้เจ้าอีสานเหนือส่วนคู่ชก9กะลัดสอเทียนโพ134จากกระบี่17ปี67เซนติเมตร สูง172เซนติเมตรนะครับเตี้ยวันหน่อยชกมาประมาณ60ไฟต์แพ้พรพิเชษ ชนะมหามงคลชนะใจเพชรมวยคนนี้ผมมองว่าชาติทวีติดดาวไปเลยครับงวดนี้ซ้อมเสียแขกดีกว่าเจ้าก้าวกระหลัดเยอะๆเลยวันนี้ศอกนะครับจะนำชัยให้กับเจ้าชาติทวี ต่อไปเดินทางมาถึงมวยคู่ที่7ของรายการมณีแดงไฟเตอร์เวลาจิตอาสาบางแก้วเกียรติสานิชจากพัทลุงซ้อมจิตอาสาบางแก้ว21ปี60กิโลกรัมสูง173เซนติเมตรกระดูกมวย40กว่าไฟต์นะครับเป็นพวกเตะขวาต่อยขวาตลาดหลักเหลี่ยมฝีมือใช้ได้เลยแหละพัฒนาขึ้นมาอย่างผิดหูผิดตานะครับวงในก็มีล็อกมีรัดนะวงนอกก็มีเก็บแล้วโต้แม่นโดยเฉพาะแข้งขวานี่อันตรายเลยนะครับวงในพอจับได้ก็มีจังหวะเหลี่ยมบิดเหลี่ยมเข่าแต่กระดูกมวยน้อยหน่อยนะครับชนะน็อกเพชรธรรมราช แพ้เพชรอลังการแล้วก็ชนะคะแนนเพชรอลังการส่วนคู่ชกเพชรสีทองสอสักกลินดีกีแชมป์โอ้โหไอ้นี่แชมป์มวยรอบ 2ไฟต์ติดเลยมั้งเนี่ย หายไปนานกระดูกเป็นร้อยจากชัยภูมิซ้อมสระบุรี60กิโลกรัมสูง175เซนติเมตรกระดูกไม่ต้องพูดถึงเป็นร้อยนะครับแพ้เพชรเมืองสวง ชนะแมกนัมแล้วก็ล่าสุดมาแพ้เพชรมรกตชื่อมวยชั้นมวยเกรดมวยบารมีมวยดีกว่าเยอะเลยแต่หายไปนานขนาดนี้ นะครับ เพิ่งกลับมาหายใจ ไว้ที่ต่างจังหวัด2ไฟก็มีชนะแมกนัม วันชิงแชมป์มวยไทยเสาให้ รุ่น58กิโลกรัม แล้วก็มาต่อยที่อยุธยาไอ้ต่อยที่ขอนแก่น ก็แพ้หยกมรกตอ่ะมวยคู่นี้เกรดมวยเจ้าเพชรสีทองดีกว่าเยอะมากๆเลยอ่ะ นะครับผมดูแล้ววันนี้ต้องเพชรสีทองครับวันนี้มณีแดงเจอของแข็งเจอของแรงเจอของหนักแต่ขอให้ดูตัวนิดนะครับเพราะมวยหายไปนานๆน่ะและมวยตัวนี้รู้สึกว่าจะขี้เกียจทำน้ำหนักด้วยนะครับเอาไปที่เจ้าเพชรสีทองแล้วกันสอศักดิ์กิริน คู่เอกของรายการ <coughs> คู่8ของรายการขุนศึกเพชรยินดีอาคาเดมี่115ปอนด์จากสุรินทร์ซ้อมเพชรยินดี23 ปี56กิโลกรัมน้ำหนักปล่อยสูง176เซนติเมตรชกมา100กว่าไฟเป็นมวยเข่าในขวางหน้าป้ายหน้าดันแทงลูกเก่ง คือลูกขวางหน้านะครับลูกศอกนี่อันตรายเลยชนะยอดศิลป์ชนะลูกกอกเพชรและพลิกแพ้เจ้ามเหสวน ส่วนคู่ชก เพชรก้องฟ้าวอเทคโนปูสวงต่างศึกต่างสายวันนี้เข้ามาแทนดินเนื้อทองน่าจะรู้ตัวประเภท3ยกดี นะครับ4ยกตัวใครตัวมัน175เซนติเมตรแพ้สุดหล่อแพ้มาเหสวนไปครับไปที่เจ้า ขุนศึก เพชรยินดี อาคาเดมี่ครับวันนี้นะครับเจ้าเพชรก้องฟ้าถ้าได้ก็ได้3ยกนะครับ 4-5 ก็เสร็จเหมือนเดิมนะครับไปที่ขุนศึกแล้วคู่สุดท้ายของรายการซึ่งเป็นคู่เอก คู่กันแล้วก็คงจะไม่แคล้วกันแน่ๆยกมาจาก คู่เอกรายการใหญ่เมื่องวดที่แล้วนะครับเจ้ามังกรเหล็กท้องเสียนะครับน้องชายของเมฆปลานชัยซ้อมเดชรัตน์17 ปีหนักปล่อย61กิโลกรัมสูง175เซนติเมตร ชกมาประมาณ80กว่าไฟต์เด็กคนนี้เก่งเร็วแล้วก็ฟอร์มสดมากชนะยอดกตัญญูเสมอบุญหลงชนะสู้ศึกชนะน็อกชัยกรพลิกชนะคะแนนเพชรกิติหรือแก้วฟ้าน้อยสอจารุวรรณวันนั้นหักปากกาเซียนเลยแม่เพิ่งมารู้ตอนหลังว่า เจ้าฟ้าน้อยทำน้ำหนักเยอะแม่วันนั้นเสียตังค์ผมนะครับคู่ชกไก่ป่าพอแพงวิเศษยิม13เหรียญทาวเวอร์128ปอนด์จากขอนแก่น ผมเคยให้ฉายาเจ้าลัมโบ้ อีสานเลยนะครับซ้อมเพชรยินดี23 ปีรุ่นพี่64กิโลกรัมน้ำหนักปล่อยๆมากกว่าสูง169เซนติเมตรชกมา100กว่าไฟต์รูปร่างก็จะเสียเปรียบหน่อยนะครับแต่ได้เวทได้วิเกตชนะชัยชนะปฏิหารและชนะน็อก1อุบลมวยคนนี้ผมออกไปที่เจ้าไก่ป่าพอ แพงวิเศษยิมวันนี้จะใช้เวทพิกัดที่ดีกว่าเบียดเอาชนะไปได้นะครับปกติต่อยอยู่130วันนี้มาต่อย128บีบลงมาหน่อยแต่ต่อยดึกผมว่าฟื้นนะครับวันนี้ ไก่ป่าพอวิเศษยิมดีกว่านะครับวันนี้จะชนะเจ้ามังกร เหล็กเปิ้ลนครไปได้แบบสนุกคู่ขี้เลยอ่ะสรุป2ตัวรักตัวชอบนะครับ บัลลังก์เพชร พลอยพิชาติน่าลงทุนครับรอบแรกส่วนรอบหลัง ชาติทวี ขุนศึก และไก่ป่าเป็น3ตัวหลังที่น่าลงทุนครบถ้วนจบทุกกระบวนฟาร์มวันนี้เดี๋ยวพบกันใหม่ครับรายการ มวยมันวันศุกร์แล้วก็มวยเด็ก ที่เวทีตะวันนาวันนี้จากลาไปก่อนครับสวัสดีครับ